ไม่มาที่นี่เหมือนมีความสุขอบอุ่นเนาะยูทูบเบอร์เยอะๆจัดงานกัน
มีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะเลย
เมื่อก่อนเยอะนะสองร้อยกว่าช่อง
ท่านเลยขอบคุณที่สสเขาบอกขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพอยังครบยัง
หกนาทีค่ะ
การลงเท่าไหร่
อีกสอง
ฮะของป้าเหลืออีกแปด
พี่วัดบอกมีเซอร์ไพรส์อะไรเมื่อกี้
พอแล้ว
พี่วัดบอกจะมีเซอร์ไพรส์นี่
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
จะมีเซอร์ไพรส์
บอกตั้งแต่ตอนไหนเนาะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ลืม
พี่
ใหญ่ลืม
ตอบให้หน่อย
ขอบคุณนะครับ
พี่ใหญ่ลืม
ขออวยพรนะครับ
สีดำสีดำ
สีดำสีดำ
โอเคป้าป้าละป้า
เอาอะไรป้าตัดใจอยู่แล้ว
ป้า
ฮะ
ป้าหรือลุงก็ได้
ใช่
ป้าแตนอวยพรให้คน
อวยพรให้ผมเหรอ
ป้าไปป้าไปยืนตรงคนนะ
อ๋อป้าอวยพรเหรอ
จ้า
เพราะว่าอย่างอย่างพี่วัดเนี่ย
ก็เป็นตัวแทนลุงช่างเลยนะคะ
เขาบอกว่าเวลาเวลาคนเราเวลาครบรอบวันเกิดเมื่อกี้ยังไงสุขสันต์วันเกิดห้าขวบเขาบอกว่าให้กลับถ้าหากว่ามันมันเยอะก็ให้กลับให้มันเล็กลงอิสระพอดีมันตรงกับห้าสิบไงก็ต้องเอากลับมาศูนย์อยู่ข้างหน้าก็สุขภาพกายแข็งแรงขอให้เป็นที่รักของเมียแล้วก็ขอให้รักเดียวใจเดียว
เมียอยู่ไหมเมีย
นะก็มันเป็นอะไรที่เรียกว่าขอบคุณมากที่อยู่กับลุงกับป้ามาตลอด แล้วก็มั่นคงตลอดไม่ว่าจะมีประเด็นมากมายนะเยอะแยะนะกับอิสระแต่ก็เขาก็ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมคือเรามีอะไรเราคุยกันมีอะไรเราคุยกันทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างได้อิสระก็เหมือนกันเวลามีปัญหาที่ครอบครัวอะไรประมาณนี้มีไหมไม่เคยมีก็ขอให้
เขาให้มาอวยพร
มีครอบครัวที่ดี
ให้มาถามปัญหาเรื่องครอบครัว
ก็ใครบอกให้ป้าป้าอวยทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ย
อวยพรครับอวยพร
แต่ทุกคนก็พัฒนาดีแล้วก็นั่นแหละขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าร่ำรวยไหม
อ๋อรวยอยู่แล้ว
เยอะรวยอยู่แล้ว
รวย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 เพื่อนฝูงรวยน้ำใจเอ
อ๋อ
อ
ใจ
เราเหลือรวยเงินรวยทอง ให้รวยเงินรวยทองไหมถ้าให้เอา
ขอ
เนี่ย
เขารวยแล้วขอ
ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับไปแล้วเนาะขอบคุณ
ค่ะขอให้พี่สวัสดิ์มีความสุขนะคะ
กายแข็งแรงปราศจากโรคภัยขอให้ร่ำรวยรวย
ขอให้รวย ขอให้รวย
วันนี้วันนี้วันนี้เรา
วันนี้ป้าละยาวแล้วเนี่ย
ก็มีเซอร์ไพรส์
แซวกันน่ารักน่ารักแซวกันน่ารัก
ป้า
ป้าดีกับทุกคน
ป้า
ฮะ
ซึ้งเลย
อะไร
เนี่ยเนี่ย
อนุวัฒน์
ลุงกระเป๋าลุงนี่เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
อนุวัฒน์
ผมกราบไปแล้ว
กระเป๋านี่มันทั้งขาดทั้งย้อยทั้งสร้อย
เอาแล้ว
กราบไปแล้ว
กราบไปแล้วเมื่อกี้
ก็ ป้าคำใสก็ขอให้คุณอิสระมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้หน้าที่การงานการเงินอิสระ
เป๋าเอฟ ซี ซื้อให้บักหลายยังกับ
ก็ขอให้ครอบครัวของอิสระมีแต่ความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และความรักตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธุ
พร ปกติพรยายคำใสประมาณครึ่งชั่วโมงนะมันวันนี้จบไวจัง
กลัว
เซอร์ไพรส์นะคะ ฮะเกินแปดทีแล้วก็เลยไม่ไม่พรไม่ยาว ถ้าเริ่มต้นคลิปเนี่ยยากแม่คำใสเอาไปเต็มเลยอ่ะ ก็จะจบพร
นี่เซอร์ไพรส์ใคร
ดอกไม้ใครลุง
ใครให้ดอกไม้ลุง
ของคุณแม่สคอนมอบให้แม่นกค่ะอ๋อแม่สคอนมาให้แม่นก
อ๋อ
วันเกิดนั่นไงแม่นกสลาลุง
วันไหน วันเกิดเป็นวันไหน
แม่สะคอนเราฝากมาให้กำลังใจ
ต้องไหล
ไปไป
แต่ยังยากหรอก
ตามไป
ไหนก็ไล่แล้ว
เดี๋ยวเรา
ตามต่อตามต่อ
ไม่ยังแบบที่ยืนเป็นแถวอ่ะสไลด์โค้งขึ้นไปหน่อย
สี สีทองอะไร
ไม่ยังหรอบ้าง
ไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ก็จะเป็นช่อดอกไม้นะครับ แล้วก็ ของที่อยู่ในกล่องไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ จากแล้วก็เซรั่ม โปรเซรั่มสองนะครับโปร น่าจะเป็นโปรไฟ
ลุง ในกล่องเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็น
อ๋อ
ครับ
ในกล่องจะเป็นน้ำมัน
งาดำ
งาดำสกัด
ยี่ห้อ พี ที Black Sesamin Oil
พี ที
พี ที Black Sesamin Oil
Black เซเว่น
เซนซามิน
เซนซามิน
ออย
งาดำ
นะครับ เป็นของ
ซื้อกินไม่ถูกเลยคะเนี่ย
จากคุณแม่เรียกคุณแม่
สาครไม่สาคร
คุณแม่สาครนะครับมอบให้แม่นกนะครับนาแกนะครับ ก็เป็นตัวแทนมอบให้ กับคุณแม่นกนะครับ ก็ขอให้แม่นกมีสุข